วิธีการทำนา แถว บ้านแอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ทีแรกผมก็ทำแบบ คือไถละหว่านนะครับ ไถละหว่านเลย ไม่ได้ฉีดยาไอ้ล้างพื้นก่อนนะครับ ทีนี้หญ้าก็เยอะนะครับ แล้วก็หว่านห่างด้วยนะครับ ทีแรกผมแอดก็มาทำแบบนี้นะครับ หว่านห่างแล้วโอ้โห หญ้าก็เยอะนะครับหญ้าก็เยอะไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ทีนี้แอดก็เลยเปิดใจมาทำดู ทำแบบ แถวบ้านแอดนะครับก็ทำแบบนี้นะครับแถวแบบไอ้เพชรบูรณ์นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับไร่ละเกวียนได้นะครับ ได้ละเกวียนนะครับ ก็ลองทำดูนะครับทำแบบ ที่แอดบอกมานะครับหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ว่าบรรยากาศเพชรบูรณ์ก็ สวยงามเหมือนเดิมครับผม ก็ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ วิวบรรยากาศตอนเช้า แต่เช้าๆนะครับ ก็สวยงามอันนี้ก็ผมก็มาดู นาอีกเหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็มาบอกว่า มีคนแถวบ้านนะครับ คนแถวบ้าน คือมาสอบถามนะครับว่า หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวทำไมหญ้ามันขึ้นจัง หว่านแห้งนะครับหว่านแห้งหญ้าทำไม หว่านแล้วหญ้าทำไม วัชพืชหรือหญ้าทำไมมันเยอะขึ้นกับข้าวเยอะจังครับ ก็วันนี้ช่างโมทย์ก็จะมาบอกวิธี หว่านแห้งนะครับหว่านแห้งแล้วก็ กำจัดหญ้านะครับไม่ให้หญ้าขึ้นนะครับ ก็แถวนี้ก็รู้กันหมดแล้วนะครับ แถวบ้านแอดก็รู้กันหมดแล้วครับ แถวเพชรบูรณ์นะครับ ก็ เพราะว่าเขาทำกันแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็จะมาบอก แถว บ้าน น้องๆที่สอบถามมานะครับ แถวอีสานนะครับ อยู่คือบ้านของผมก็อยู่หนองบัวลำพูนะครับ มาอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ผมมาอยู่เพชรบูรณ์หลายปีแล้วนะครับ ก็รู้ วิธีทำนานะครับ วิธีทำนาก็เรียนรู้กันไปนะครับ ทีแรก แอดก็ หว่าน ไถแล้วก็หว่านไถแล้วก็ โรตารี่ตี โรตารี่ปั่นแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่นอยู่นี้ครับ ก็ ทีแรกแอดก็ไม่รู้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้แอดก็จะมาบอกว่า ก่อนหว่าน ข้าวนะครับ ก่อนหว่านยังมีหญ้าอย่างนี้นะครับ คือเราต้อง กำจัดวัชพืชก่อนนะครับ คือเราต้องฆ่าหญ้าพวกนี้ก่อนนะครับนี่เพราะว่า ต้องเอายาดูดซึมนะครับหรือไกลโฟเซตนะครับก็เรียกว่าไกลโฟเซตประเภทดูดซึมนะครับ เนี่ยสีดล้างพื้นให้หมดเลยนะครับ คือล้างสีดก่อนนะครับสีดก่อนไถนะครับสีดก่อนไถ ฉีดไว้ประมาณ10 วันอย่างช้าก็อย่างต่ำก็10 วันนะครับอย่างสูงก็ประมาณเป็นเดือนหนึ่งนะครับ ก็ให้หญ้ามันตายหมดแล้วนะครับเราจึงจะไถกลบนะครับ ถ้าเราไถเลยโดยที่ไม่ฉีดยาดูดซึมนะครับหรือไกลโฟเซตนะครับ ถ้าเราไถกลบเลยเพราะว่ารากหญ้าหรือเมล็ดที่ว่ามันจะไม่ตายนะครับมันจะไม่ตายดีนะครับเพราะว่า นี่ครับอย่างหญ้าแพทย์เนี่ยครับหญ้าแพทย์เนี่ยครับ อย่างหญ้าแพทย์อย่างนี้นะครับหญ้าแพทย์อย่างนี้นะครับ นี่ถ้าเราไถกบเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เปื่อยนะครับนี่ก้างกิ่งก้านมันเนี่ยครับมันจะแข็งนะมันไม่เปื่อยนะครับ มันไม่เปื่อยเวลาน้ำท่วม 4-5 เดือนมันก็ยัง ไม่ตายนะครับเนี่ยตัวนี้ยังไม่ตายนะครับเพราะว่ามันออก หญ้าแพทย์เนี่ยมันจะ ตามข้อตามอะไรมันจะ ออกรากออกอะไรได้นะครับอย่างเงี้ยครับหญ้าแพทย์เนี่ยตายยากนะครับแต่ถ้าเราใช้ไกลโฟเซตหรือยาดูดซึมนะครับยาฆ่าหญ้าดูดซึมนะครับพวกดูดซึมนะครับฉีดไว้เดือนหนึ่ง2 เดือนมันจะซึมเข้าไปในโคนในรากเลยนะครับแล้วก็จะตายนะครับ แล้วก็จะตายแล้วก็แล้วเราก็มา ไถแล้วก็ ปั่นแล้วก็หว่านข้าวได้เลยนะครับ อันนี้ก็ คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ แต่เราก็มียาฆ่าหญ้าอยู่นะครับเขาก็คนอื่นเขาก็บอกว่ามียาฆ่าหญ้าทุกชนิดนะใช่ครับมียาฆ่าหญ้าทุกชนิดนะครับหญ้าประเภทอย่างประเภทนี้ครับ อย่างประเภทไอ้หญ้าดอกขาวเนี่ยครับอย่างเงี้ย หญ้าดอกขาว อย่างเงี้ยครับ มันจะมียาฆ่าหญ้าโดยเฉพาะของมันนะครับ โดยเฉพาะของมันแต่มันก็แพงนะครับมันก็แพง สมมุติว่า ไอ้มันมีหญ้าในนาเรานาข้าวเรานะครับมีหญ้าตัวนี้ สมมุติว่าหญ้า ข้าวขึ้นแล้วนะครับเราซื้อยามาฆ่านะครับฆ่าหญ้านะครับ เดี๋ยวนี้มันหญ้าดอกขาวตัวนี้ มันจะมียาเฉพาะของมันก็จริงนะครับ สมมุติว่านาเรามีหญ้าอยู่2ประเภทอย่างนี้3ประเภทอย่างนี้ครับเราจะไม่ได้ซื้อบวกกันฉีดกัน บวกกันมัน จะต้นทุนมันจะแพง กว่าเดิมนะครับ สู้ดีเรา ล้างพื้นก่อนนะครับยาดูดซึมล้างพื้นก่อน หญ้าพวกนี้มันจะลดน้อย มันจะแทบจะไม่มีเลยนะครับ แล้วเราก็มาคุม หวานแห้งแล้วเราก็มาคุมนะครับ เอายามันจะมียาคุมอยู่นะครับยาคุมนาข้าวในยาคุมหญ้าในนาข้าวนะครับหวานแห้งนะครับมันจะมีอยู่นะครับ หวานแห้งหวานน้ำนะครับมันคนละประเภทกันนะครับยาคุมนะครับ มันจะมียาคุมหวานแห้ง แต่สู้ดีเราต้องฆ่าหญ้าก่อนนะครับ นี่ครับก็นี่เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูว่าตรงไหนที่อันนี้ แปลงนี้เขายังไม่ได้ล้างพื้นนะครับเขายังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า พวกประเภทดูดซึมนะครับเนี่ยแปลงนี้เดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูว่า แปลงไหนที่ฉีดยาดูดซึมแล้วนะครับ นี่นะครับ อย่างนาแปลงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ฉีดล้างพื้นนะครับที่ยังไม่ได้เอายาดูดซึมหรือไกลโฟเซตลงนะครับ นี่ครับก็ จะประมาณนี้นะครับ พวกนี้เวลาไถปุ๊บ เวลาเราจะหว่านแห้งปุ๊บ หญ้าพวกนี้ก็ไม่ตายนะครับ ตายเป็นส่วนน้อยนะครับ ตายเป็นส่วนน้อยแล้วก็มันจะขึ้นมาอีกนะครับขึ้นมาใหม่ อย่างแปลงนี้ครับนาของแอดเองนะครับนี่ ก็ล้างพื้นนะครับล้างพื้นนี่ยาดูดซึมฉีดได้ประมาณ15วันแล้วนะครับ15วันก็ประมาณนี้นะครับนี่หญ้าแพทย์นี่ครับหญ้าแพทย์ นี่ครับหญ้าแพทย์ก็ตายหมดเลยนะครับ เราจะลด การซื้อยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับยาฆ่าหญ้าในนาข้าวทุกประเภทมันแพงนะครับแพง อันนี้คือถือว่าเราลดต้นทุนนะครับ ยาไกลโฟเซตก็4ลิตรก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับ4ลิตรนะครับ ก็ประมาณกะลอนหนึ่งพอดีนะครับก็นาประมาณ7ไร่นี้ก็กะลอนหนึ่งพอดีครับ กะลอนหนึ่งพอดีเลยนะครับ กะลอนหนึ่งพอดี ก็ได้อยู่แต่ต้องถ้าจะให้ดี ก่อนเราจะไถนะครับอีก10วันนะครับ ก่อนเราจะก่อนไถ10วันนะครับก่อนไถก่อนหว่าน10วันเนี่ยหญ้าเล็กๆเนี่ยเราต้องล้างอีกทีนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับแต่ต้องตรงนี้ก็ไถกบได้เลยนะครับแต่ถ้าเราให้มั่นใจเราล้างอีกทีนึง ทำไมต้องล้างอีกทีนึงนะครับ <coughs> เพราะว่ามันจะมีเมล็ดข้าวนะครับมี ข้าวดงข้าวดีดนะครับ ข้าวดีดเราก็ ดูดซึม ตำไปอีกทีนึงก็ ถือว่า ตำไปอีกทีนึงก็ถือว่าได้ผลเลยนะครับข้าวดงข้าวดีดก็ไม่มีนะครับ ถ้าเราทำประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะลดต้นทุนการ ซื้อยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับอันนี้ของ ก็แถวเพชรบูรณ์เขาทำกันอย่างนี้นะครับแถวบ้านแอดนะครับทำแบบนี้เลยนะแทบทุกเจ้าเลยนะครับ แทบทุกเจ้าเลยนะครับ แต่เจ้านี้ก็น่าจะหว่านตมนะครับ น้ำตม ก็ เพราะว่าปีนี้ราคาข้าวไม่ดีนะครับก็ปีนี้เขาไม่ห้าวกันเลยนะครับชาวไร่ชาวนาไม่ห้าวเลย ไม่นั่นนะครับ เขาจะหว่านตมทีเดียว ส่วน ของแอดนี่ก็จะหว่านทีเดียวนะครับทีเดียวแต่ต้องฆ่าหญ้าก่อนมันจะมีหญ้าขนนะครับประเภทหญ้าขนนี่ฆ่ายากที่สุดเลยนะครับ หญ้าขนหญ้าแพทย์นะครับ นี่ครับ ฉีดไปแล้วกำลังจะซึมลงนะครับกำลังจะตายนะครับหญ้ากำลังจะตาย กำลังจะซึมลงซึมลงนะครับ กำลังจะเฉาแต่ถ้าซ้ำอีกทีนึง ได้ผลเลยนะครับได้ผลเลย นี่ หญ้าแพทย์กับหญ้าขนจะเยอะนะครับ วันนี้แอดก็จะ เอายา เอาปุ๋ยมาใส่ต้นมะขามนะครับ นี่อันนี้ก็โดนนะครับโดน โคลนนะโดนเนาะอันนี้เขาไม่ให้เขาใกล้ ไอ้ต้นมะขามนะครับก็เขาก็เว้นให้นะครับเนี่ย อันนี้ต้องพายตะเป้แล้วครับพายเป้แล้วก็สีดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็แอดก็ เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ปุ๋ยใส่ต้นมะขามนะครับปุ๋ยหมัก16 16 20 0นะครับ มาใส่ต้นมะขามที่ปลูกไว้นะครับ ก็เผื่อ ได้ เพชรบูรณ์ต้องมีมะขามหวานนะครับมะขามหวาน ไก่ญาติพี่น้องนะครับเวลาญาติพี่น้องมาเราก็ มีมะขามหวานเมืองเพชรบูรณ์ไว้ฝากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอ้รอยแมงกินนูนกินนะครับเนี่ย รอยแมงกินนูนกินนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่หลายต้นอยู่40 กว่าต้นนะครับเนี่ย หรือคันนบคันนาอันนี้ไม่ได้ถางเลยครับ ครับผมเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยก่อนนะครับใส่ปุ๋ยก่อน นะครับอันนี้ก็ฉีดยาล้างพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไถแล้วก็ปั่นนะครับโรตารี่ปั่น รอบนึงแล้วก็เราหว่านนะครับอันนี้ สลับหว่านแห้งนะครับปั่นรอบนึงแล้วก็ หว่านข้าวนะครับ การหว่านข้าวหว่านแห้งนะครับอยู่ประมาณ3ถังครึ่งหรือ4ถังนะครับอย่าให้ต่ำ3ถังครึ่งนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ผลผลิต ก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า3ถังครึ่งหรือ4ถังนี้ก็ ข้าวมันจะขึ้น ไม่ดีนะครับหญ้าวัชพืชก็จะแซมขึ้นได้นะครับเอา ทำไมชาวไร่ชาวนาถึงจะหว่านถี่นะครับแถวบ้านเอสก็ประมาณนี้นะครับ3ถังครึ่งหรือ4ถังส่วนมากเขาจะหว่าน4ถังนะครับ4ถังต่อ1ไร่นะครับถ้าหว่านห่างถ้าเราหว่านห่างนี้คือบางเมล็ดมันก็ไม่ขึ้นนะมันอยู่ลึกนะครับก็เราหว่านเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ประมาณครึ่งถังหรือ3ถังครึ่งหรือ4ถังนี่แหละครับ ก็แล้วก็หญ้าครับวัชพืชก็ ข้าวมันเยอะนะครับข้าวเยอะหญ้าก็ขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นแซมข้าวไม่ได้นะครับก็ถ้าหว่านตมนะครับหว่านตมก็อยู่ประมาณ2ถังครึ่ง นะครับ2ถังครึ่งต่อไร่นะครับ เพราะหว่านตมนี้มันจะขึ้นทุกเม็ดนะครับ หว่านตมจะขึ้นทุกเม็ด เกือบทุกเม็ดเนาะ เกือบทุกเม็ดหว่านตม ถ้าหว่านแห้งนี้บางทีลึกมั่ง นกหนูเอาไปกินบ้างนะครับก็เผื่อไว้นะครับเราไม่เปลืองยาฆ่าวัชพืชนะครับ ยาฆ่าแมลงเราก็ฉีดตามปกติอยู่แล้วครับถ้ามีเราก็ฉีด นะครับแต่เราต้องบังคับน้ำให้ได้นะครับ บังคับน้ำไม่ได้นะครับเวลามีน้ำเราก็ ข้อเสียอยู่ที่หว่าน แห้งกับหว่านตมนะครับข้อเสียของหว่านแห้งนะครับคือ ข้าวนะครับมันจะไม่แก่ไม่พร้อมกันนะครับ บางทีก็ก่อนเกี่ยวได้อายุแล้วก็จะติดเขียวอยู่นะครับ ราคาข้าวก็จะไม่ได้ครับมันจะติดเขียวนะครับ ส่วนหว่านตมนะครับ เมล็ดข้าวมันจะแก่พร้อมกันนะครับ มันจะออกพร้อมกันนะครับข้อดีข้อเสียอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เจ้านี่ก็ นี่ครับก็ประมาณนี้ก็ลองไปทำดูนะครับแถวบ้านเอสก็ทำกันแบบนี้นะครับทำแบบนี้ก็ได้ผลทุกเจ้านะครับไร่ละเกวียนนะครับ ไร่ละเกวียนหรือไร่ละ เกวียน20 ถังนะครับหรือไร่ละ 1,200 โลนะครับ ครับก็ลองทำแบบวิธีของแอดก็ได้นะครับ อันนี้ ประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ ที่ผมเคยทำนะครับ แต่ถ้าเราหว่านห่าง หญ้ามันจะขึ้นเยอะนะครับหญ้าขึ้นแซมแล้วก็เราก็ต้องเสียเวลาเอา ไอ้เครื่องมาตัดใบข้าวอีกนะครับก็เสียเวลานะครับ สูดีเราหว่านถี่ทีเดียวแล้วก็ฆ่าหญ้า หว่านเสร็จแล้วก็ฉีดยาเลยนะครับฉีดยาคุมนะครับฉีดยาคุมแล้วก็รอให้มันขึ้นดีๆก่อนนะครับแล้วเราประมาณเดือนนึงนะครับเดือนนึงเราก็มาเก็บหญ้าอีกทีนึงนะครับแล้วก็จบเลยนะครับปิดน้ำใส่ก็ หว่านปุ๋ยฉีดยาฮอร์โมนก็ปกติของเรานะครับ ก็ได้ผลแล้วนะครับหว่านแห้งมันจะสะดวกสบายกว่านะครับ แล้วก็ถ้าหว่านตมนี้มันจะไม่เปลืองยาฆ่าหญ้านะครับ ถ้าหญ้ามันจะขึ้นเพราะว่าเรา มันหมักลงตมแล้ว <laughs> ก็คลิปนี้ผมก็มาเล่าประสบการณ์นะครับวิธีการทำนา แถว บ้านแอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ทีแรกผมก็ทำแบบ ไถละหว่านนะครับไถละหว่านเลย ไม่ได้ฉีดยาไอ้ล้างพื้นก่อนนะครับทีนี้หญ้าก็เยอะนะครับแล้วก็หว่านห่างด้วยนะครับทีแรกผมแอดก็มาทำแบบนี้นะครับหว่านห่างแล้วโอ้โห หญ้าก็เยอะนะครับหญ้าก็เยอะไม่ได้ข้าวเลยนะครับทีนี้แอดก็เลยเปิดใจมาทำดู ทำแบบ แถวบ้านแอดนะครับก็ทำแบบนี้นะครับแถวแบบไอ้เพชรบูรณ์นะครับก็ได้ผลดีนะครับไร่ละเกวียนได้นะครับ ได้ละเกวียนนะครับก็ลองทำดูนะครับทำแบบ ที่แอดบอกมานะครับหนึ่ง ล้างพื้นก่อนนะครับทวนอีกทีนะครับล้างพื้นก่อนประมาณเดือนหนึ่งหรืออย่างต่ำก็ประมาณ10หรือ15วันแล้วก็ไถกลบนะครับไถกลบแล้วก็ โรตารี่ปั่นรอบนึงแล้วก็หว่านนะครับหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวให้ไร่หนึ่ง3ถัง ครึ่งถึง4ถังนะครับต่อไร่นะครับก็หว่านแล้วก็โรตารี่ตีกบอีกทีหนึ่งนะครับ หว่านเสร็จนะครับหว่านเสร็จก็ฉีดยา ไอ คุมนะครับยาคุมในนาข้าวคุมแห้งนะครับคุมแห้งในนาข้าวนะครับ แล้วก็มีน้ำใส่ข้าวขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเราก็มาเก็บยาฆ่าหญ้าอีกทีนึงหญ้าอีกทีนึงครับฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับเก็บยาอีกทีนึง แล้วก็ทีนี้ก็หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ปิดน้ำใส่แล้วก็ หลังจากฉีดยาแล้วประมาณ3วันหรือ4วันปิดน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ย นะครับแล้วก็ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็ ฉีดยาฮอร์โมนนะครับหรือเราไม่ฉีดก็ได้นะครับฉีดยาฮอร์โมนแล้วนับไว้นะครับอยู่ประมาณ25หรือ1เดือนนะครับ30วันนะครับให้หว่านปุ๋ยอีกทีนะครับรอบ2แค่นี้ก็จบนะครับไม่ต้องหว่านอีกนะครับเพราะว่า ถ้าหว่าน3ครั้งนะครับถ้าหว่าน3ครั้ง ข้าวมันจะล้มนะครับข้าวจะล้มนะครับข้าวจะล้มต้นจะอ่อนนะครับ เราก็แค่ฉีดยา หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็ฮอร์โมนฉีดไปอีกทีหนึ่งหรือไม่มีก็ไม่ต้องฉีดก็ได้นะครับ แล้วเราก็รอรถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับทีนี้ครับหว่านปุ๋ย2ครั้งนะครับ1เดือน ประมาณเดือน ยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับ1เดือนแล้ว ก็หว่านปุ๋ย ประมาณเดือนกว่า ข้าวได้ประมาณเดือนกว่าหว่านปุ๋ย1รอบแล้วก็นับไปอีก25วันหรือ1เดือนหรือ30วันนะครับหว่านปุ๋ยรอบ2แล้วก็จบนะครับครับผมแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับแล้วไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้นะครับอันนี้ประสบการณ์ของผมนะครับประสบการณ์ที่ผมทำนามานะครับ ที่แรกก็ไม่เชื่อเขานะครับแต่พอมาอยู่นานๆทีก็เชื่อนะครับเปิดใจ ทีนี้ก็ได้ข้าวนะครับได้ข้าวก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ